โอ้ ปาติโทษมาตั้งขาดอยู่ครับ เจ็ดโลแล้วครับ นี่ครับลอยพื้นนะครับนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
โอ้โห นี่ครับ
สุผู้สุคน วันนี้ผมกสิมารีวิว สายเอ็นโหลดนะครับ ยี่ห้อ Champion big game ซึ่งผมได้สั่งซื้อใน Shopee นะครับ ม้วน ร้อยสามสิบเก้าบาท สั่งมาทั้งหมดหกม้วนนะครับ เนี่ยเป็นสายเอ็นตกปลานะครับ แต่ผมไม่ได้เอาไปตกปลาสิเอามาสานเป็นแหนะครับ เอ็นตัวนี้ยาว เก้าร้อย หกสิบเมตรครับ รับน้ำหนัก แรงกระชากแรงดึงได้สิบห้าปอนด์ ขนาด ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตรครับ หรือ เอ็น เบอร์สามสิบห้านะครับที่เฮาเอิ่นกัน นี่ผมไปเห็นนะครับในเว็บ Shopee สีสันมันสวยงามเลยทีเดียว นะ ก็เลยลองสั่งมาว่าที่เอามาสานแหเบิง เพราะว่าที่ผ่านมานั่นผมใส่แหเอ็นต่อเบอร์สี่สิบ ว่านถือกปลาบึก หรือบอกกับปลาสวายครับกำลังห่าวขึ้นมากำลังสิขึ้นถึงแพ พังออกปึ๊ดเดียว โอ้ยเรียบร้อยครับแหขาด ผมเลยเจ็บใจ ก็เลยลองนะสั่ง เอ็นโหลดมาเบิง เพราะว่าไปเห็นนะครับ เห็นพี่น้องเส้นแหเพิ่นใส่กัน แล้วเพิ่นก็เอามาสานแหมันก็โอ้เป็นตาใส่ครับพี่น้อง นี่นี่ เส้นมันดิ นะครับนี่เส้นมันสิเหนียว แล้วก็นิ่ม เขามาสานสานเป็นแหเอ็นนะครับ เนื้อแหมันก็สิบ่ฟูอ่าผมเห็นนะครับผู้ลางคนไปสานเนี่ย มันจะ เรียบเลยแหละครับเรียบใกล้เคียงกับด้าย แต่ถ้าเกิดเป็นเอ็นธรรมดานะเท่าที่ผมเห็นเวลาเขาเอามาสานเป็นแหนะครับ มันสีฟู แต่สำหรับเอ็นโหลดมันสีบ่ฟูครับ เดี๋ยวเป็นจังไดนั่น อ่าผมก็สิลองเอาไปสานเบิงนะครับ
พ่อตุ้ยครับ
บานที่นี่ก่อนที่เอาไปสานนะครับ ผมก็สิลองทดลองเบิงนะ
พ่อตุ้ยครับ
ทดลองเบิงนี่
พ่อตุ้ยครับ
ผมที่ผูกเสือกนะครับ ผูกเอ้ยผูกเอ็นตัวนี้ใส่ครับ นี่ครับตัวชั่งน้ำหนักตัวนี้ ตัวนี้ห้ากิโล
พ่อตุ้ยครับ
นะครับเฮาก็สิมาลองเบิ่งว่า เอ็นตัวนี้มันสิรองรับน้ำหนักได้จักกิโลครับอ่า ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวที่สิทดลองให้เบิ่งนะครับ
พ่อตุ้ยครับ
แล้วตอนนี้ผมก็ได้เตรียมขวดน้ำนะครับ ซึ่งใช้น้ำไว้แล้ว สั่งโลเรียบร้อยครับ ถือขวด ละหนึ่งกิโลนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดขวดครับก็ทั้งหมดแปดกิโลเนี่ย ผมก็ได้หอยนะครับ หอยตะซังไว้อยู่ทั้งนี้นะครับ กะที่ใส่ เอ็นโหลดตัวนี้นะครับ ผูกนะครับ ผูกแล้วก็ที่คอยเอาขวดน้ำนะครับหยิบใส่ทีละขวดละขวดเฮาก็สิมาเบิ่งว่า มันสิรองรับได้จักขวดครับ ซึ่งขวดหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งกิโลครับ โอเคครับ ไปเบิ่งกันเลย อ่ะนี่นะครับ ผมสิทำการแกะนะครับ แกะสดๆเลยครับ แล้วก็สิเอาไปมัดให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ อ่ะ อ่า อ่าลากมาอย่างสีเลยครับ อืมได้ละ ตัวนี้ก็สิคอร์ดไปครับพี่น้อง นะ ก็สิคอร์ดไว้ก็สิมาหอยอย่างสีครับ เส้นนี้ก็สิคอร์ดไว้คือกัน ครับ ผมจะหอยใส่ตัวนี้ ระยะประมาณฟุตหนึ่งครับ เนี่ย มันก็สิได้เส้นเอ็นเส้นหนึ่งครับ นี่ครับเพียวๆ อืมผมที่เริ่มใส่ขวดแรกนะครับ ขวดแรกหนึ่งกิโล ครับใส่ลงไปในถุงเลย นะ นี่ครับตาซัง เน้นมาก หนึ่งกิโลครับ ขวดที่สองใส่ลงไปเลยครับ อืม สองกิโลเหรอครับ ขวดที่สาม อ่า สามกิโล นะครับยังบ่ทันขาดครับพี่น้อง สามกิโลเลยครับบ่ทันขาด ขวดที่สี่ สี่กิโลเหรอครับบ่ทันขาดอยู่ครับ อ่าเบิ่งครับเบิ่งจะจ่อเลยครับ ครับ สี่กิโลครับ ขวดน้ำสี่ขวดครับขวดละสี่กิโล นี่ครับ เอ็นยืดเส้นเดียวครับ เริ่มตึงแล้วครับ หมอท่านขาดครับพี่น้อง สี่กิโลนี่มันเท่ากับ ประมาณแปดแปดปอนด์แหละครับ หากิโลก็คือสิบเอ็ดปอนด์ครับนี่มันมีปอนด์บอกอยู่ เอ็นโหลดตัวนี้มันบอกว่า รับน้ำหนักได้สิบห้าปอนด์นะครับ อ่าหนึ่งกิโลเท่ากับ สองจุดสอง ปอนด์นะครับเฮามาเบิ่ง ตาสังตัวนี้มันรับได้หากิโล เอาขวดที่ห้ามาเนี่ย นะครับใส่ลงไปเลย เอาขาดแล้วครับ เบิ่งก่อนมันขาดเพราะหยัง อืม โอ้ขาดแล้วครับ อ่า เอาครับพี่น้องหลังจากทดลองไปเมื่อกี้นะครับ ปรากฏว่า กำลังใส่ขวดที่หาครับหากิโล เอ็นโหลดตัวนี้ก็ได้ขาดครับ ผมเกิดความไม่แน่ใจครับว่า มันชั่วปะครับ เออ อยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่จักหกขวดมันสีรองรับได้บ่ครับหกขวดก็เท่ากับหกกิโลครับ เอาเอามาเห็ดจัดจ่ายพี่น้องในเบิ้งเลยครับ นี่ครับ สั่งมามาตรฐานครับ นะครับหนึ่งขวด สองขวดแล้วครับ สามขวดครับ อืม ครับสามกิโลแล้วครับ สี่ขวด สี่กิโลครับ ห้าขวด ห้ากิโลครับ หกขวด อ่าหกกิโล เจ็ดขวด อ่ะ นะครับเจ็ดกิโลแล้วครับ แปดขวดมึงเอาที่ร้องได้พอแปดกิโล ไปลูก นี่ครับ
เอา
แปดกิโลครับอ่านี่ครับขวดน้ำ แปดขวดครับขวดละกิโลนะครับ อ่าสิมีขาดเคลื่อนบ้างขีดสองขีดครับ
อะไร
แต่โดยรวมแล้วแปดขวดนี่ก็คือแปดกิโลครับอืมขวดละกิโล
โอ้ no
เดี๋ยวผมสิเอามานะครับ เอาเอ็นนี่มาผูกนะ นี่หอยใส่ตะปูตัวนั้นนะครับแล้วก็ผูกกับถุงตัวนี้แล้วก็ที่ใส่ที่ละขวดละขวดให้พี่น้องได้เบิ้งไม่อีกเทื่อนะครับว่า มันที่สามารถรับได้จักกิโลนะครับจักขวดมันจังสีขาดนะครับ เพื่อความชัวร์ความแน่ใจนะครับ โอเคไปเบิ่งกันเลยเอาครับนี่ครับ เอ็นโหลดครับยี่ห้อ Champion big game นะครับ มันว่าอ่านะครับเขียนบอกว่า ได้สิบห้าปอนด์นะครับเบอร์สามสิบห้าเอาทดลองคันที่สอง นะครับ ผมก็สีคอร์ดเลยครับ นะ ขอดตายเลย นะ เพื่อ เพื่อเอามาหอย กับตะปูตัวนี้ครับ อ่ากะสีระยะประมาณศอกหนึ่งครับฟุตหนึ่ง กะสี มัดได้ป่ะ ขอดที่กันก็ได้ครับผมมีห่วงล่ะเออกะสีขอดที่กันครับ ปึ๊บ อืม กะสีได้อย่างสีครับ นี่ ก็จะได้หนึ่งเซนเพียวๆครับประมาณฟุตหนึ่ง นะครับนะทำการหอย นะครับ
ได้ เอ้ยเลยเลย
อ่า ก็จะหอยถุงนะพี่น้อง
เฮ้ย
แล้วก็ที่น้ำขวดน้ำนะครับ
เฮ้ย
ขวดละหนึ่งกิโล
โอ้
มาทยอยใส่นะครับ
โอ้โน
อืม นี่เป็นยังไง มาเบิ่งครับ ต่อไปผมก็สีน้ำขวดน้ำนะครับ ขวดละกิโล มาใส่ถุงตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเอ็นโหลดนะครับมัดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ขวดที่หนึ่ง ใส่ลงไป เบาๆปึ๊บอ่าบอทันขาดครับ ขวดที่สอง ใส่ลงไป ปึ๊บ บอขาดครับขวดที่สาม
ไม่น่าจะขาดเลยนะ ไม่น่า
ขวดที่สามเอาใส่ลงไป
ไม่น่า
ปึ๊บ บอขาดครับ นี่ครับเอ็นยังไม่ทันขาดพี่น้อง ยืดนะครับสังเกต
ยืด
เอ็นยืดครับ สมซื้อครับเอ็นโหลดครับ มันยืดได้ครับ ขวดที่สี่ ใส่ลงไป อ่ะ ปึ๊บ
ไม่ขาด ยังไม่ขาดนะพ่อ
อ่า
ยังไม่ขาด
นะครับขวดที่สี่ ยังไม่ทันขาดครับ มาลองขวดที่ห้าอีกครับ ว่ามันสีขาดบอนะครับ
ลา
อึ๊บ
ลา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  ลา
อ่า
ลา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 
อายุออกลูก เอาครับขวดที่หาครับเริ่มหนักแล้วเอ็นกระตึงแล้วครับ ผมสิค่อยๆปล่อยมือเลยครับ หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ห้ากิโลครับมันขาดครับ โอ้ยเสียวเสียวเอา นี่ครับ อู้ตึงตึงตึงแล้ว ห้ากิโลครับ อ่า
ยังไม่ขาด
ขวดน้ำเหลือสามขวดครับเนี่ยในตาสังเหลือสามกิโล เดี๋ยวที่ค่อยๆสอดครับ เอากิโลที่หก เป็นจังไหนเท่านี่ เดี๋ยวที่คอยยันครับ อายุออกก่อนลูก อึ๊บ ครับ เอา ยังวะ
ฮัด ฮัด
โอ้ยถุงขาดก้อนมานี่ เฮ็ดจังไหนอะ
โอ้
ถุงขาด
ทีเดียวถึงขา
เออ ถุงขาด โอ้ยเนาะมีแต่เนี่ยคลองคลองอ่า
โอ้โน
โอ้ออกมันวายุออกเอาเอาครับ เอานี่ครับขวดที่หาไปแล้วครับใส่เลยที่สองครับเมื่อกี้ถุงขาดเอาลองใส่บ้าง โอ้ นี่ครับหาขวดหากิโลครับยังอยู่ครับเอ็นมาตั้งขาดครับพี่น้อง เอาขวดที่หกครับหกกิโล เป็นยังไง
เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ
อ่า
มันเสียวมากเลย ขาด
โอ้ หกกิโลมาตั้งขาดครับ เดี๋ยว
ทำไงดี
อ่ะ นี่ครับ มึงใกล้ๆเลยครับ อ่านี่ เนี่ยครับ ปืดมานี่ครับ อ่าของอยู่นี่ครับ ของถุงอยู่ตอนนี้หกขวดครับหกกิโล นะ เป็นครับ นี่สี่ขวด นี่ขวดที่ห้าขวดที่หกอยู่หันครับ ตอนนี้หกกิโลเลยครับ ซึ่ง มันน่าจะ ตามมันนะครับตามสเปคมันแล้วครับ สิบห้าปอนด์นะครับ
พ่อ
หกสอง สิบสองนะครับ
พ่อ
อ่าหนึ่งโลต่อสองจุดอ่าสองจุดสองปอนด์ครับ
พ่อแล้วทำไมไม่เอาสามขวดนี้ใส่
เอา ขวดที่เจ็ดครับพี่น้องที่ลองใส่เบิ่งบัด ที่เป็นจังไหน ผมว่าคือสิบรอดแล้วล่ะครับ
รอด
มันเกินสเปคมันแล้ว โอ้ยเฮ็ดจังไหน วายุ เอาใส่ให้พ่อหน่อย เดี๋ยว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 ไม่ไม่พอแล้ว ออก ออกออกออกลูกออกใกล้ๆ โอ้ ปาดติโทษมาตั้งขาดอยู่ครับ เจ็ดโลแล้วครับ นี่ครับลอยพื้นนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยครับโอ้โห มาเทื่อนี้เดี๋ยวเจ็ดโลครับ นะ
อันนี้ก็เด่น
เอาจะเอาขวดนี้ออกครับกันบ่เสียว่าขวดน้ำหนักเจ็ดกิโลอีหลีครับเดี๋ยวขึ้นทั้งหมดเลยจะสั่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดนะครับ เจ็ดกิโลครับพี่น้อง
สิบกิโล
นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เอ็นโหลด ก็แสดงว่าสเปคนี่ครับบ่ตมบ่ตัวครับ ได้การครับพี่น้อง อ่า
ไม่ขาด
อ่า ผมซื้อใน Shopee มานะครับร้อยสามสิบเก้าบาท
ไม่
สั่งมาหกม้วนครับค่าส่งอีกแปดสิบบาท
ขาด
นะ เส้นยาว เก้าร้อยหกสิบเมตรครับ สเปคระบุว่ารับได้สิบห้าปอนด์ เอ็นเบอร์ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าผ่านครับ อ่า รองรับได้เจ็ดกิโลครับมาหัน อืม จังขาดครับ
อืมแต่ไปนั่นน่ะเอาทำไม
ผมลองเอามือดึงแล้วครับมันอันนี้อยู่ เหนียวแห้งครับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ กับพี่น้องก็ลองเอา ลองเอามาใส่มั้งครับ มาลองใส่สานเป็นแหเบิ่ง ก็น่าสิดีครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ